แต่แกจ่ายเองนะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่ออะไรลูก
น้องอะไรคะลูก
มาเปล
น้องฟิล์มมารอพี่ฟิล์มเหมือนน้องฟิวเหรอคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายกันแล้ว
เขิน
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
เออประมาณ
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายสะบ่ายครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวถ่ายรูปพี่ฟิล์มนะหรือว่าอย่าเพิ่งกลับนะ
ค่ะ ค่ะ
มานานยังครับ
มานานแล้วครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
สมายครับ
สมายเหรอครับ
ครับ
ได้ถ่ายรูปพี่เขายัง
ยังครับ
รอแป๊บนะหรือเปล่าอย่าเพิ่งรีบกลับนะ
มี channel ตัวเองแล้วด้วยเหมือนกัน
โอเคชื่อน้องอะไรครับ
ฟ้าค่ะ
มานานยังครับเนี่ย
ประมาณบ่ายครึ่งค่ะ
บ่ายโมงครึ่งอ๋อมาประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ใช่
รีบกลับเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่รีบเดี๋ยวรอถ่ายรูปพี่เขาก่อนนะ
ค่ะ
ครับ ชื่อน้องอะไรครับ
แล้วก็ย่า
มานานยังครับลูก หรอถ่ายรูปพี่ฟิล์มยังคะ ถ่ายแล้วยังเลยเดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวรอแป๊บนะหรือว่า ชื่อน้องอะไรครับ
หมูกรอบครับ
ฮะ
หมูกรอบครับ
อีกทีอีกที
ชื่อว่าหมูกรอบครับ
ฟังไม่ผิดใช่ไหมหมูกรอบ
ครับ
มาร้องแต่กี่โมงครับเนี่ย
อืม บ่ายก่อนบ่ายโมงครับ
อ๋อครับได้ถ่ายรูปกับพี่เขายังครับ
อะไร
ได้ถ่ายรูปกับพี่เขายัง
หายแล้ว
ถ่ายแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวรอแป๊บ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนะลูกแป๊บนะ นี่นะครับบรรยากาศภายในร้านนะครับแฟนคลับจังหวัดจันทบุรีเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย
อ้ายหนูไม่เลย ขอบคุณค่ะ หนูไม่ถ่ายกับน้องได้สักที ฟังแค่ถ่ายให้
โอ้โห
เดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน
มนุษย์จิ๋วเลยไหม ไปไป ให้ก่อนไปก่อน
อ่า อ่าเดี๋ยวแป๊บแป๊บคุณแม่แป๊บไม่ต้องเขินลูก นี่แหละครับฟิวถ่ายกับพี่เขาก่อนลูกเรา
มองเห็นไหมเนี่ย
ไม่พอลูก ขออยากเจอแก้วหายไปไหน ไปซื้อขนมแล้วเดี๋ยวกลับเลยเนาะ เอาไว้ตรงนี้แหละ
เลยง่วงนอนแล้ว เลยเลยตื่นเช้าเลย เล่น เอาเบลด้วยเบล ไม่มันเขียนไม่ได้ มันไม่มีแล้วเบล แบบนั้นมันเขียนไม่ได้
มองกล้องป๊าป๊า
เขินอะไรไม่ต้องเขิน มีช่องด้วยปะเนี่ย น้องมา
น้องมาอยู่มอ
เซ็นตรงนี้ให้หน่อย
น้องแม่จะเขียนได้
อันนี้เป็นกระดาษ
เดี๋ยวนี้พี่ฟิล์มถึงขั้นแจกลายเซ็นเลยเหรอพี่ฟิล์ม
เขาเรียกลงยัน
ลงยันเหรอพี่ฟิล์ม
โอ้ย ยิ้ม
ชื่อน้องฟิล์มเหมือนกันใช่ไหมครับ
น้องกวนมากน้องบอกหนูฟันหลอ
เออจริงดิ ใช่เหรอ
ฟิล์มพูดอะไรแบบนั้นน่ะ ฮะฟิล์มกล้าพูดอะไรแบบนั้นน่ะฮะ
เฮ้ยน้องล้อเล่น
หลายรอบแล้ว
จริงดิ
ได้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 
เขาหล่อเนี่ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาฟิล์มเนี้ยกลับบ้านแรกกันเดี๋ยวพ่ออยากได้ลูกชายอยู่พอดีเลยไปฟิล์มเหมือนกันไปไปกลับบ้านกันดีกว่าไปของเล่นเยอะแยะ ไม่เอาเหรอ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ ไม่ที่บ้านมีการสนใจกว่ากันเยอะ
โอ้ ครับ นี่พี่ฟิล์มดูนี่ดูนี่อะไรอะไร
เห็นแล้ว
ของเล่นกับพี่ฟิล์ม
ขอบคุณค่ะ
รุ่นนี้รุ่นใหญ่นะเนี่ย อะไรมองอะไรกันแล้วเนี่ย
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่งนะครับผมนี่ เอฟ ซี พี่ฟิล์มเลยนะพี่ฟิล์ม
มีทุกรุ่น
พี่ไทยน้อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะฟิล์มก็อยู่กับน้อง เอฟ ซี ค่ะชื่ออะไรบ้างคะ
หยวนครับ
หยวนหยวน
หยวน
เบนครับ
เซน
เนยค่ะ
เนยค่ะ
เบลค่ะ
เบล
แบมค่ะ
เบลแบมน่าจะเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นไง
พี่ฟิล์มนี่เดาเก่งนะเนี่ย
อ้าวผู้หญิงไงเบลเบลกับแบม
มีคำถามอะไรที่อยากจะถามน้องไหม
ต้องให้น้องถามค่ะ
เออใช่ใช่
ไม่ควรให้ฟิล์มถาม
น้องเลยนะครับ
หยวน
อ่าน้องหยวนอยากถามอะไรพี่ฟิล์ม
พี่เกิดวันไหน
เกิดที่สิบหกมกราคมวันครูนะคะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าวันอะไรหรือเปล่าจันทร์อังคารพุธหรือเปล่า
ไม่
พี่ฟิล์มเกิดวันอะไร
วันพุธ
วันพุธที่สิบหกมกรานะครับน้องชื่อว่า
เบนครับ
อยากถามอะไรพี่ฟิล์มมีแฟนยัง
ไม่ใช่
เอ
เออแต่เด็กเชียร์
คำถามนี้พ่อห้องใหญ่
ไม่มีนะคะ
บอกไม่มีถ้าจับไม่ได้ใช่ป่ะ น้องน้องเลยครับ
เบลค่ะ
น้องเบลอยากถามอะไรพี่ฟิล์ม ถามน้อง
คิดหนักเหมือนกันไม่รู้จะถามอะไรเหมือนกันนะ
อะไรอะไรดีอะไรดี
มาร้านนี้บ่อยไหม
มาบ่อยไหมคะ
มาร้านนี้บ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ
อ้าวไม่
อ๋อครั้ง
ไม่บ่อย
บ่อย
แรก
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ไม่บ่อย
ครั้งแรก
อ๋อคือไม่เคยรู้ใช่ไหมว่ามีร้านอย่างนี้ใช่ไหม
ครั้งแรกเหมือนกันครับ
อ๋อนี่มาครั้งแรกเอาละครับ
รู้ค่ะแต่ไม่มา
อ่ารู้เดี๋ยวนะ
ตัวนี้เลยสองพันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อน้องเลยคะ
น้องเนยค่ะ
อยากถามอะไรพี่ฟิล์มไหมคะ พี่ฟิล์ม
น้องถามว่า
น้องไม่อยากถามพี่ฟิล์มอยากถามอะไรน้องไหม หลุดพี่ก็ไม่อยากถามอะไรหนูเหมือนกัน
เฮ้ยพี่ก็ถามไม่ออก
เอาพ่อถามดีกว่าชอบดูคลิปพี่ฟิล์มน้องฟิวป่ะคะ มากไหมคะ
มา
เป็น เอฟ ซี เลยใช่ไหมคะจ้าแค่นี้พอแล้วลูก เอาพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบมค่ะ
พี่แบมอยากถามอะไรพี่ฟิล์มไหมคะ
ไม่ค่ะ
พี่ฟิล์มไม่มีใครอยากถามอะไรเธอเลย
ไม่คุยกับน้องแล้ว เข้าร้านเนี่ย
เอาพี่ฟิล์มอยากถามอะไรน้องแบมไหม
ทำไมถึงไม่มีคำถามพี่ล่ะ ถามกลับ
น้องก็ตื่นเต้นน้องก็ตื่นเต้น
ทำไมถึงไม่ถามพี่ล่ะ แต่รู้สึกนี่มาแป๊บเดียวเนี่ยยิ้มยิ้มจนเหงือกแห้งแล้วนะคะยิ้มเงี้ย
นี่ไงเพื่อนๆน้องมาหาพี่ฟิล์มน้องฟิวก็เป็นอะไรที่แบบน่าประทับใจมากเลยนะครับบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเราเพื่อนๆก็จะกลับ
ใช่ค่ะ บ๊ายบายน้องกลับแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
เอ
อะไรนะนะครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็มาเจอน้อง เอฟ ซี นะครับเป็นชื่อที่ค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยคุ้นเลยนะชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
หมูกรอบค่ะ
หมูกรอบนะครับ
เจอเลยเราจะเจอในไหนนะ
ชื่อนี้ชื่อนี้จะจำจำง่ายมากเลยนะเพราะไม่ค่อยมีใครชื่อหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ
อ่าแต่น่ารักแต่น่ารักนะครับ น้องหมูกรอบมารอพี่ฟิล์มนานยังครับ
มาละ
นานมากไหมครับ
มาครับ
มากครับ
กี่ชั่วโมงครับ
หนึ่งชั่วโมงกว่าครับ
อ๋อหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่านานนะสำหรับการรอคอยนะหมูกรอบอยากอยากถามอะไรพี่ฟิล์มไหม
นอน
ม่วนเกินเสียใจไหม
เมื่อวันเกิดเสียใจไหม
เออเจ็บมากค่ะคำถามนี้เสียใจมากค่ะน้ำตาไหลเป็นลิตรเลยนะคะ เสียใจ เสียใจเสียใจเสียใจมาก
เสียใจ อ๋อนี่คือคำถามที่อยากถามเลยใช่ไหมครับ
คำถามคำถามแบบว่าฮิตมากเลยนะคะทำไมถึงร้องไห้ทำไมถึงร้องไห้อยากได้ iPhone แล้วขนาดนั้นเด็กถามกันเยอะมากแล้วคำถามนี้เสียใจค่ะเสียใจ
อ่า
แล้วคุณพ่อจัดใจไหมครับ
มาก
ฮะ
แล้วคุณพ่อสะใจไหมคะ
โอ้สะใจครับไม่ไม่ไม่เสียใจหรอกครับ
นี่นะคะก็เจอ เอฟ ซี น้องผู้หญิงนะคะอีกสองคนค่ะชื่ออะไรกันบ้างคะ
ฟ้าค่ะ พันค่ะ
เป็นเพื่อนกัน
ใช่หรือเปล่า
พี่น้องค่ะ
เอาพี่น้อง
เขาอาจจะเพิ่งเจอกันที่นี่ก็ได้นะ
เอาพี่น้องแท้
อ๋อพี่กับน้องเลยเหรอ
ไม่ไม่นุกพี่นุกน้องค่ะ
ๆอ๋อรู้สึกน้อง
อ๋อใครพี่ใครน้องครับ
หนูพี่
อ๋อ
วัดจากส่วนสูง
พี่เขาจะสูงกว่าเพราะว่า อ๋อเขาอยู่ข้างบน
ยืนข้างบน
ตัดสินได้ง่ายมากเลยนะครับ
ลงมาก็เท่ากันนะคะ
แล้วมีคำถามอยากถามอะไรพี่ฟิล์มไหม
ถามถามพี่นะ
ส่วนใหญ่ยังคิดคำถามมันไม่ค่อยได้นะวันหลังไปหาใคร เอฟ ซี เราต้องบอกว่าใครมีคำถามนะจดกันไว้เยอะๆนะเดี๋ยวเราจะมาตอบสดๆกันเลยนะอยากถามอะไรพี่ฟิล์มไหมลูก
ใช่
ไม่
ไม่มีนะอยากถามอะไรพี่ฟิล์มไหมลูก
ทำไมพี่พิมสวยจัง
โอ้ยโย
เอ้ย
ล้วงเลยล้วงเลยมีอะไรให้น้องบ้างมีมีป่ะมีป่ะ
ไม่มีไง
มีถอดฟันปลอมให้น้องเอ้ยไม่ใช่เล็ก
ไม่
ผมคำถามนี้พี่ฟิล์มรอคนยิงมุกนี้มานานมากเลยนะพี่ฟิล์มตอบหน่อยเพราะคนมันสวยช่วยไม่ได้ครับ
ใช
เอ้
่
ย
ไม่ได้ได้จากพ่อแม่นะตัวเองล้วนๆ
โอ้ยขี้เหร่ กอดน้องเลยกอดน้องเลยคำถามโดนใจโอ้รักเลยโอ้
นี่นะคะคำถามที่โดนใจมาก
พี่ฟิล์มสวยเพราะดันเหล็ก
ใน
เพราะดัดเหล็กเพราะดัดฟันใช่ไหม
ดัดเหล็กน้องบอกดัด
ไม่ใช่อะน้ำโมพี่สวยด้วยตัวเอง
ทำไมพ่อพี่พิมพ์ทำเก่งอะ
เออทำไมพ่อพี่ชอบแกล้งอย่างใช่เนาะคำถามนี้
ครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มตอนไป
ก็หาน้องฟิวได้ไหมอ่ะ
ได้
รีสอร์ทแกล้ง
น้องพิมพ์
เราแอบแกล้งน้องฟิวกัน
เออนี่นี่น้ำโมนะคะเราเจ้าของรีสอร์ทน้องบอกว่าเดี๋ยวไปรีสอร์ทเราจะไปแกล้งน้องฟิวกัน
จริงพี่
นี่ตัวแค่นี้แกล้งน้องฟิวน้องฟิวทับ
ระวังระวังน้องฟิวโดดทับนะครับ
แบนเลยอะ โหด
พี่ฟิล์มตอนนี้เราก็เจอ เอฟ ซี รุ่นใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะรุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่นิดนึงโอเคจบนะครับ
นี่ก็ bye bye
อ๋อยังเอามายังยัง
bye bye
มันง่าย
ยังยัง
อ่ะเดี๋ยวถาม
เกินไป
อ๋อเสียใจนะครับรุ่น
ชื่อเดี๋ยวถามชื่อ
ค่ะ
ใหญ่
ชื่ออะไรคะ
พลอยค่ะ
พร
ตุยค่ะ
อะไรนะ
ตุย
ซุย
ตุย
บลูเบอร์รี่ค่ะ
ซุยครับ
ตุย
อ๋อน้องซุยนะครับ
บลูเบอร์รี่ค่ะ เฟิร์นค่ะ
เฟิร์นสุยบลูเบอร์รี่พลอย
พลอย
อืม
ฟิล์มค่ะ
อ่าฟิล์มนะครับมีคำถามอะไรอยากถามพี่ฟิล์มไหมครับเอาทีละคนคิดก่อนคิดก่อนคิดดีๆนะ
นึกก่อน
พี่อะไรเดียว
พี่ฟิล์มมีรางวัลแบบพิเศษมากๆอ่า
ให้แค่คำถามเดียว
อะไรเดียวอะไรเดียวอะไรเดียว
พิเศษมากครับ
อะไรเดียว อะไรเดียว
อ่าให้เขาเตรียมมาก่อนพี่ฟิล์มตอนนี้ก็คือแบบคิดหนัก
ไม่ออกอ่ะ
ให้ให้
คิดได้บอกด้วยเดี๋ยวพ่อไปนอนแป๊บ
ใช่ใช่ ได้ถึงสามโมงครึ่ง
ตอนนี้พี่ฟิล์มมีสกุชชี่กี่ชิ้นแล้ว
อ่า
ซูมเยอะจัง
ให้
พี่ฟิล์มมีสกุชชี่กี่ชิ้นแล้ว
ให้คร่าวๆแล้วกันประมาณห้าร้อยกว่าชิ้น คร่าวๆ
ห้าร้อยกว่าชิ้นนะครับ
จะแจกให้หนูไหม
พี่ฟิล์มได้เอามาไหมอ่ะ
น้องสุยน้องสุย
ถามอะไรเดียวถามอะไรเดียว
น้องสุยอยากถามอะไรครับ
เออ
เขาไม่รู้เหมือนกัน
พี่ฟิล์มอยู่มอะไร
มสาม
มสาม
มสามคำถามนี้เขารู้ทั้งประเทศเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถามอะไรเดียว
อ้าวตายแล้ว
บลูเบอร์รี่นึกไม่ออกนึกไม่ออก ถามอะไรเดียว
คิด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 มีคำถามไหมครับมีคำถามไหมครับ
พี่ฟิล์มชื่อจริงชื่อว่าอะไร
ไม่
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อ
ไปค่ะฮะ
พี่ฟิล์มชื่อจริงชื่ออะไร
สุดารัตน์ค่ะ
สุดารัตน์นะครับ
นามสกุลนะคะ
แฟนพี่มีแฟนยัง
เออ
อีกแล้วคำถามนี้อีกแล้ว
หนูไปส่องไอจีมาเจอพี่ผู้ชายคนนึงที่พี่ถ่ายรูปคู่กันอะ
อ้าวเฮ้ยจริงเหรอฟิล์ม
จริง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 
ไหนบอกเราว่าไม่มีไง
เอ้าก็เพื่อนปะ
ดูดูเวลาตอบนะเพื่อนป่ะ
นี่ เอาให้น้องเอารูปมาก็ได้เนี่ย
สบสบสบตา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 หน่อยสบตาหน่อยอ่า ฟิล์มหัวเราะนี่ไม่ใช่ละ
เอาให้น้องเอารูปขึ้นมาก็ได้นี่ไงเออว่ามันคือใครก็เพื่อนนี่แหละ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงจับผิดพี่ฟิล์มนะครับมีแฟนยัง
ใช่จับผิดเยอะมาก ไม่รู้จับผิดทำไม
เอาละขอบคุณเพื่อนๆด้วยลูกคนนี้อุตส่าห์มากันนะขอบคุณมากนะ
ใช่ บ๊ายบา
แล้วห้องไม่รู้จักสกุชชี่
ย
ยังไม่ไปค่ะ
ด้วย
บ๊ายบายกลับแล้วครับลูก กลับแล้วเหรอ
อยู่ข้างในอยู่เลยอ่ะ ก็ไม่สามคน หนูเล่นหนูเล่นเป็นเล่นโปเกมอนโปเกมอน อยู่ตรงนี้นะ นี่ธรรมการอยู่ตรงนี้นะเขาก็จะเล่น อนุสาวรีย์ ธรรมการอยู่ตรงนี้นะ
ระวังลื่นนะฟิวเดี๋ยวไปโดนเพื่อน
ลง ดูเล่นเร็ว ได้ยังอ่ะ